การจ่ายสินค้ากรณีอื่น มาที่ข้อ 5 ข้อ 5.2 จ่ายสินค้ากรณีอื่น ระบุ ลูกค้าที่เราต้องการจะจ่ายสินค้าให้เขานะครับ หรือหากไม่มีก็ให้เป็นการเบิกจ่ายภายในนะครับ แล้วก็สาเหตุนะครับ สาเหตุของการจ่ายสินค้าบอกว่า เราก็ต้องให้สาเหตุของการว่าสินค้าจู่ๆสินค้าหายจากสต็อกเนี่ยเกิดจากอะไรบ้างนะครับ เสร็จแล้วก็ระบุสินค้า ที่ต้องการจะจ่ายออกไปนะครับจำนวนแล้วก็ ราคานะครับ ราคาตรงนี้อาจเป็นราคาต้นทุนนะครับ เสร็จแล้วก็บันทึกข้อมูล ครับในเอกสารก็จะมีการแจ้งตามหมายเหตุที่เราต้องการไว้นะครับ ในกรณีที่เราต้องการมา ดูเอกสารย้อนหลัง เราก็จะได้รู้ได้ว่าสินค้าตัวนี้มีการจ่ายออกจากสต็อกเนี่ยเกิดจากอะไรบ้างนะครับ หลักๆนะครับที่มีการจ่ายออกไปก็คือ 1 เป็นการปรับปรุงสต็อกสินค้าปลายงวดหรือว่าปลายปีนะครับ 2 ก็อาจจะเป็นการจ่ายสินค้าตัวอย่างนะครับที่เรา จ่ายไปให้กับลูกค้าเพื่อที่จะให้เข้าไปโชว์อย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งการจ่ายสินค้า ตรงนี้นะครับจะเป็นการที่สินค้าหายจากสต็อกนะครับแล้วก็ไม่มีมูลค่าของหนี้เกิดขึ้นมานะครับทำให้เราต้องมีการจ่ายสินค้าออกไปนะครับ เช่น เราไปออกงานนะครับ แล้วก็มีการเอาสินค้าไปโชว์อย่างเงี้ยครับก็สินค้าก็จะตัดจากสต็อกนะครับหายออกไปนะครับ เราก็มาให้หมายเหตุตรงนี้บอกว่าเป็นการจ่ายสินค้าอะไรก็แล้วแต่ในกรณีที่มีการเรียกดูเอกสารย้อนหลัง เราจะได้ มี ความรู้ได้ว่าเกิดจากอะไรได้บ้างอย่างนี้นะครับ